สวัสดีครับวันนี้พามาชม แปลงข้าวโพดลูกผสมนะครับที่ผมทำการ ผสมพันธุ์เองนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าจะงามนะครับ แต่หลายท่านก็อาจจะไม่เชื่อนะครับว่า นี่เป็นพันธุ์ที่ ผมผสมขึ้นมาเองนะครับก็ ใช้วิธีการตัดขั้นตอนการกลายพันธุ์นะครับ ปัญหาที่พบเจอ ในปี หกสาม นี้นะครับก็จะเจอปัญหาโรคหนอนที่ลงมากนะครับ ฝนแล้งแล้วก็ หญ้า หญ้าขนนะครับที่ อยู่ในแปลง พืชนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมฉีด ปุ๋ยนะครับสูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ นะครับ ไปเยอะไปหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ เกิดอาการเหี่ยว ใบเหี่ยวนะครับ อันนี้ก็ดูแปลงตอนที่ฝนตกนะครับ ก็จะ เขียวดีนะครับ ปัญหาที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเม็ด ไม่ได้คัดนะครับก็ใส่จานหยอดก็จะมีอุดตันก็จะมีเกิดระยะห่างๆบ้างนะครับก็ จะมีการหยอดซ้ำไปด้วยนะครับก็ซ่อม หญ้านี่ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ ด้านล่างจะเห็นอยู่นะครับเป็นหญ้าขนนะครับ จริงๆผมก็จะใช้ ยาอีกตัวหนึ่งฉีดแต่ก็ไม่ไม่กล้าฉีดนะครับก็กลัว ข้าวโพดพันธุ์ที่ผสมมาจะเกิดความเสียหายนะครับนี่นะหญ้านะครับหญ้าขนนะครับ ข้าวโพดห่างก็จะ หญ้าขึ้นเยอะนะครับ นิโกะครับจะใช้นิโกะ ฉีดแล้วก็เลยไม่ได้ฉีดแต่ไปใช้ยาตัวอื่น ฉีดก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ วัชพืชจะเต็มไปหมดนะครับ ก็มาถึงตอนที่ ฝนออกทิ้งช่วงนะครับ ภาพที่เห็นนะครับทุกคนก็คิดว่าเป็นฝนแล้งนะครับแต่ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับผม ฉีดปุ๋ยที่ว่าก็คือ ปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยกระสอบนะครับผมเอามาละลายน้ำแล้วก็ ทำการฉีดพ่นนะครับคงจะเกินปริมาณนะครับก็เลย เหี่ยว ใบเหี่ยวไปนะครับ ก็แปลงข้างๆก็ ไม่เหี่ยวถึงขนาดนี้นะครับเขาก็ยัง ปกติดีอยู่นะครับมีจะมี ไร่ของผมนะครับก็จะเหี่ยวนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตที่ใบนะครับใบก็จะ ปลายตามยอดนะครับจะมีไหม้อยู่นะครับ แห้งตายไปก็มีนะครับ อันนี้เกิดก่อนจาก ฝนแล้งประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับพอหลังจากหนึ่งอาทิตย์ก็ ฝนแล้งนะครับ ก็จะทำให้ ต้นข้าวโพด ก็เหี่ยว แต่เหมือนกับว่า มีการเหี่ยวล่วงหน้าแล้ว กลับกลายเป็นว่าเป็นการเซฟตัว กลายเป็นว่าที่ผมทำกลายเป็นว่าเหมือน จะไม่ดีกลับกลายเป็นดีนะครับเพราะแปลงข้างๆเขาก็เหี่ยวเอาไม่อยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่ง แปลงข้างๆหรือทั่วๆไปก็ เขาจะปลูกถี่ด้วยนะครับ แต่ของผมมันจังหวะ ที่เม็ดไม่ลงนะครับก็ เป็นการอุดตันของรูจานก็จะเกิดอาการห่างๆนะครับก็กลายเป็น ก็ไม่ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยวมากนะครับ ก็ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับลักษณะฝักที่ได้นะครับก็ ก็เป็นปกติเหมือนข้าวโพดพันธุ์ลูกผสมทั่วไปนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะมัน มันจะมีฝักที่ที่ด้อยที่เล็กอะไรไหมก็ ที่เจอก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่นี้ว่ามัน ผลการทดสอบนี่มันมันก็พูดยากนะครับเพราะว่า มันจะระยะห่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกผสมที่สายเลือดมันชิดนะครับหมายความว่า ผสมพันธุ์ตัวเองอย่างนั้นก็จะเห็นเด่นชัดนะครับฝักจะไม่ใหญ่นะครับ ก็คือน้ำหนักก็จะเบาลงอย่างมากแต่อันนี้ ก็ถือว่าผม ประเมิน ความเสียหายที่ ผลผลิตจะลดลงก็ผมตีเอาสักประมาณ ถ้ายี่สิบห้าไร่ก็ตีเอาสักประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ คิดว่า ถ้าเราไปเสี่ยงกับการ ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่แพง แล้วก็ฝนแล้งไถทิ้งหมายความว่าเราจะต้อง เสีย ค่าเมล็ดพันธุ์สองรอบนะครับก็ ทดลองมาใช้แบบนี้ดูนะครับ ฝักบางฝักนะครับพันธุ์นี้นะครับผม ก็ถือว่าน้ำหนักดีนะครับ แต่ว่าที่มันมีผลเสียอีกอย่างนะครับ เป็นที่สายพันธุ์ ของตัวเมียนะครับ มันจะ มีลักษณะที่ หวานนะครับ รสชาติหวานแต่ฝักใหญ่นะครับ ฝักใหญ่ มันจะหวานแล้วก็ รสชาติที่ผมแกะเมล็ดกินนะครับ ที่มันจะแห้งแล้วนะครับ ตอน ตอนเก็บเกี่ยวนะครับ รสชาติมันจะดีกว่าอีกอีกพันธุ์หนึ่งแต่ ผมไม่ขอพูดนะครับว่าพันธุ์ไหนนะครับ ก็มันอาจจะเป็นผลกระทบทางด้านการค้าของเขานะครับ คือพันธุ์ที่ผมมาใช้เนี่ยนะครับ ที่เป็นตัวเมียก็ หนอนจะลงเจาะ เจาะฝักนะครับ ตอนที่ ตอนที่ ฝักมันมันเริ่มเป็นนะครับ ก็ ท่าน ทุกท่านก็จะเห็นนะครับว่าบางฝักก็จะมีการบิดบิดงอนะครับ นั่นนั่นก็เกิดจากการหนอนเจาะฝักนะครับ แต่ปีหกสี่นี้ผมจะไม่ใช้พันธุ์นี้แล้วครับ ผมก็ เสี่ยงไปใช้พันธุ์อื่นนะครับ ก็ไม่ได้มีการทดสอบอะไรครับ จับ อะไรได้ก็ คิดว่ามันไม่เหมือนกันก็ สายพันธุ์สองตัวไม่เหมือนกัน ผมก็ ตัดสินใจผสมพันธุ์ลองใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามัน มันก็ยังมีข้อ ที่ ไม่น่าพอใจนะครับ ก็มันมันลักษณะฝักบางบาง ถ้าถ้าลูกผสมแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะที่ว่า อ่าฝักจะไม่ค่อยเสมอกันนะครับ คือว่าระยะสูงของฝักเนี่ยมัน จะสังเกตได้นะครับ มันจะไม่สูงเท่ากันนะครับ ไม่เหมือนกับของบริษัทนะครับ บริษัทที่เขาทำมาจริงๆแล้วมันก็จะเป็นลักษณะที่มันจะ เป๊ะๆนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับ คือว่าระยะสูงของฝักนี่คือถ้าปลูกพร้อมกันใส่ปุ๋ยเหมือนกันนี่มันจะแบบใกล้เคียงกันมากไม่ได้โดดเด่นหรือแตกต่างออกมาจาก จากในคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีมีแบบสูงๆต่ำๆนะครับ ฝักใช้ได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ข้าวโพด แก่แล้วนะครับ ก็ จะมาปอกข้าวโพดให้ดูนะครับว่า ลักษณะพันธุกรรมที่มันติดมานะครับ จากการผสมพันธุ์ที่ สร้างตัวเมียขึ้นมานะครับ ก็ จะเป็นที่มัน มีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวานปนมานะครับ เพื่อให้ มัน สายพันธุ์ที่มันไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ ก็ นำมาผสม อันนี้จะเป็นติดมาจากสายพันธุ์ของต้นตัวเมียนะครับ ส่วนต้นตัวผู้ผมใช้ข้าวโพด ปกติธรรมดานะครับ ไม่ได้ เก็บมาจาก ข้าวโพดเมล็ด ที่บริษัทขายนะครับ เป็นข้าวโพดที่ ปลูกมาปลูกจากข้าวโพดลูกผสมนะครับ เป็นรุ่นสองนะครับ มาผสมพันธุ์นะครับ แต่ก็ยังคงฝักใหญ่นะครับเนี่ย จะมีเมล็ดติดบ้างนะครับ แต่ก็หายากนะครับ ในแปลงส่วนมากก็ไม่ค่อยมี ต้องเดินหานานนะครับ ไม่ไม่ค่อยมีนะครับ ก็มันจะเป็นแบบ สายพันธุกรรมที่มันติดมานะครับ อย่างกรณีที่ผมพูดที่คลิปที่แล้วก็คือว่า การผสมพันธุ์ที่ใช้ เมล็ด จากบริษัททั้งสองแตกต่างกันทั้งสองบริษัทนะครับ คือ ไม่ให้ใช้บริษัทเดียวนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ คือว่า ทดลองทดลองแล้วก็ นำมาปลูกเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ ก็ไม่ได้ แตกต่างจาก ที่เม็ดบริษัทเท่าไหร่นะครับ ก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ครับก็ดูนะครับว่ามันมันก็ไม่ค่อยมีนะครับไอ้ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดที่มันปนมานะครับข้าวโพดหวานนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะตัดคลิปภาพออกไปครับ เพราะว่ายาวยาวเกินนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่มันแห้งหน่อยนะครับ ก็ มันอาจจะเกิดจาก เพี้ยไฟลงนะครับ เพราะว่ารุ่นหลังก็ ที่เขาปลูกกันก็เพี้ยไฟลงปริมาณผลผลิตก็ ลดลงนะครับ ก็ อาจจะเป็นช่วงเริ่มแรกนะครับ ข้าวโพดอันนี้ก็ ก็มีนะครับ แต่ก็ ในแปลงก็น้อยนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นทุกฝักนะครับ อันนี้ก็หักมาให้ดูนะครับ มันก็จะติดมาบ้างนะครับ ก็ ก็จะเป็นแซมๆกันนะครับ ครับวันนี้ก็จะทดลองชั่งดูนะครับว่า เห็นเมล็ดที่เป็นข้าวโพดหวานนะครับ ก็มาปนด้วยน้ำหนักจะเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับ สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามร้อยยี่สิบอยู่ระยะนี้นะครับ กิโลจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะทดลอง แกะ เมล็ดออกดูนะครับ แต่ระยะเวลาที่แกะมันจะนานนะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวหักดูแกนในก่อนก็ได้ครับ ก็เมล็ดก็ลึกพอใช้ได้นะครับ ฝักนี้ น่าจะ สิบหกหรือสิบแปด แถวนะไม่แน่ใจนะครับ แกนก็ไม่ได้ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ก็ปกติดีนะครับ เหมือนข้าวโพดลูกผสมทั่วไป ถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ แปลงจะมีหญ้าขึ้นเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ว่ารถเกี่ยวเขา ได้ถูก modify มานะครับ สามารถเกี่ยวสดก็ได้ครับ เกี่ยว ในที่หญ้ารกๆก็ได้นะครับ ก็ การเกี่ยวนี่ก็จะประมาณร้อยหนึ่งวันนะครับ ก็ถือว่าสดนะครับ โดยปกติข้าวโพดนี้ก็ น้ำหนักอายุยาวนะครับ ก็ประมาณร้อย ยี่สิบวัน จะ ถึงเก็บแห้งนะครับตอนนี้ว่าก็ถือว่า มันฝนมันแรงนะครับ ก็อาจจะ แห้งกว่าปกติบ้าง ก็เลย ข้าวโพดแถวพื้นที่ก็ น้อยด้วยเขาก็พ่อค้าก็ก็อยาก จะได้ข้าวโพดเข้าลานเขานะครับ ก็ ตัดสินใจเกี่ยวร่วมกับแปลงอื่นๆนะครับ ครับสำหรับผลผลิตที่ได้นะครับ ก็ไม่ ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าห่วงช่วง ฝนแล้งช่วงหลังอีกนะครับ ก็เลยไม่ไถทิ้งก็กะ ใช้ รุ่นสองเป็นรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าทาง ไร่อื่นก็ส่วนมากก็จะไถทิ้ง